เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยใครร้องเพลงวะ
นี่ ทั้งตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่รู้ไปก่อนแล้วกัน
ไม่รู้ตีอ้าวเฮ้ยไอ้
โชคดีเจ
ไอ้ชิบหายนี่กูติดพิษ
อ๋อไอ้ยายแก่นั่นแน่เลยอีป้านั่นน่ะอีป้าข้างคาวปะ
ไม่รู้อ่ะ เออค้างคาว ตัวนึงนะ เหี้ยเงาอะไรวะเมื่อกี้นี้ โอ้โหไอสัตว์เดือดอืม อืม
อด
มาพร้อมกับความอลังการ
อลังการมาก
นี่แหละสวยงาม จะได้เท่ๆสักที โอ้โหไอสัตว์ ธนูใครเคลียร์
นะไอ้ตัวข้างบนมันขวางอยู่
ใครเคลียร์ธนูดิ
เดี๋ยวกูไปเตะให้
เออ
กูไปฆ่ามันให้
ไอ้ห่าธนู อืม อืม อืมร้อย
คิวพี่โคตรแรงอ่ะ
อืม ยังไม่ได้บวกไอ้ดาบนี้เลยต้องหาเวลาไปบวก โอ้ยไอ้เหี้ยมองไม่เห็น อืม
เจระวังไอ้อัศวินนี่นะดาบฟ้านะ
ทำไมวะ
มันแรง
ดาบแบบไอ้ทานนี่วะเลย อืม เย้ นั่นแน่ กูมากันเยอะเว้ย อืม อืม
เน้นลุมเน้นลุม
อืมนี่แหละวิถีมาร <laughs>
โอ้พี่คนนี้เขาเปิด หีบไม่กลัวเลยแสดงว่ายังไม่เคยโดนใช่ไหมเนี่ย
อะไร
เออระวังกับดักนะ
อะไรอ โอ้โห อะไรอยู่นะ
ขบวน
ขบวน
ของดีนะหลังรถอะ
เราต้องเคลียร์ไอ้พวกนี้ก่อนไหม
ใช่
โอเค
เอาเลย
อุ้ยแล้วหมาขี้เลื้อนอะไรวะเนี่ย
เอาหมาก่อน
หมาหรืออะไรวะเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหหน้า spam skill จัดเยอะๆอย่างนี้
โอ้โห
เรียบร้อย
อาวุธมึงแรงอย่างวะโดก
แรงอย่างอาวุธยักษ์
เออมึงเวลไอ้นี่แล้วนี่หว่าเต็มอยู่
ไปก่อนละ
เร็วๆมันกินเลือด
อ้าวเฮ้ยไม่ตายเหรอวะเนี่ยเออตายสิ แดงมานา ว้า มา เกียร์ขานี้แล้วกัน
โอ้ย
เออ
ล้ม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 
เออร่างผีเนี่ย ไนท์แมร์อะไรนั่นน่ะ เอาโอเค อืม อืม คน ไปทางนี้เปล่าวะ
ใช่ใช่
อะไร ดาบอัศวินเหรอ วิคาเรีย
เก็บไว้เก็บไว้ เปิดเสา
ไหนวะเสา
ที่มา
ปราสาทหาเหวอะไรวะเนี่ย โอ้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  โอ้โอ้โอ้ ไอ้สัตว์ ไปโอ้ย อืม
ตายเลย
ฮะ โอ้ยถี่ชิบหาย อ๋ออ๋ออ๋อเออไอ้สัตว์ ก็คือให้เข้าดีๆไม่ได้อะ ขอนั่งตัว
ใครจะมาบุกมาเลยบอกเลยกูสู้ไม่ได้ทั้งนั้นแหละ
อะไรวะเนี่ยหมอกให้เต็ม อุ้ยเสียงอะไร ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยอุ้ยมือ โอ้โหไอสัตว์หลายมือด้วยอืม โอ้โหไอ้เหี้ยมือเล็กมือน้อยมึงนะโอ้ย ไอสัตว์ ไอเวน มือ ก็นึกว่าเสียงอะไรแล้วก็เลือนไม่เต็มอีกแล้วโอ้โห ไอ้เหี้ยมือแมงมุมเลย มา อะไรโอ้ยนิ้วกลางเลยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย <laughs> นิ้วกลาง โอ้ยอะไรเลยเนี่ย ไอ้เหี้ยมือเยอะเหลือเกินโอ้ย โอ้ยไอ้สัตว์ เฮ้ยอาวุธเต่าใช้อะไรวะทำไมตีติดไฟขนาดนั้นวะนะ
ผมไม่ได้ตีติดไฟ
โอ้ย
เต่าเหรอ เอามือมันติดไฟเหรอ
โอ้ยผมโดนอะไรอะ
โอ้โหไอตัวเล็กตัวน้อยไอเจ้าโอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ย
โอ้ยกูจะตายไปเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ไอเต่าไอ้เหี้ยเอ้ยตาย ตายโอ้โห ไอ้เหี้ย ตายเพราะลูกน้อง
เยอะเหรอ
โอ้ยมึงมาดูไป